ที่จริงมันเริ่มต้นด้วยตอนหนูอยู่ sixth grade พอขึ้น middle school ค่ะ มันจะมีแบบวัน Valentine's Day สามารถที่จะให้คนจากห้องอื่นหรือว่าเกรดอื่น ส่งของขวัญหรือส่งตุ๊กตาหรือส่งขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งของเราเนี่ยก็เอ่อมีรุ่นพี่ส่งมาให้ซึ่งเราไม่
อ้าวนี่ไงนี่ไง
ไม่ได้คุยกับเขาหรืออะไรเลยนะ
แล้วเป็นแฟนของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอแล้วก็แบบว่า
ไม่ใช่คือเขาไม่ได้เป็นแฟนใครเขาแค่เป็นแบบเหมือนเป็นรุ่นพี่เฉยๆอะค่ะ แล้วเขาก็
อ่าฮะ
แค่ส่งของมาให้ แล้วอาจจะเป็นหนึ่งในน้อยคนในห้องที่ได้
นี่ไงนี่ไง
แล้วหลังจากวันนั้นก็คือ ไม่มีใครคุยกับหนูอีกเลย
<laughs> นี่แหละ
ไม่มีใครคุยกับหนูอีกเลยในห้อง แล้วหนูก็งงว่าทำไม งงมาก
โดนแบบว่าหมั่นไส้แล้วอย่างเงี้ยแบบว่า
งงหนูไม่เข้าใจ คือไม่เข้าใจ แต่พอโตมาได้มีโอกาสถามคนที่เคยบูลลี่เรา แล้วคนที่เคยบูลลี่เราอะบอกเราว่ามันเป็นหนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือเรื่องนี้สำหรับหวายแล้วนะคะ
อือหือ
ตอนโต looking back กับหวายรู้สึกว่า เฮ้ย you guys ควรที่จะดีใจกับ I ปะวะ get feel ไหมแล้วคือจากตอนนั้นมาไม่มีคนคุยด้วยไม่พอ
<laughs> ใช่
เมื่อก่อนมันจะมี chain mail อะค่ะ chain email ที่เขาชอบส่งต่อกันว่า
อ่าฮะอ่าฮะ ฮะ
send this to like a hundred more people หรือ fifty more people ถ้าอยู่แบบอยากมี good luck แต่ของหนูอะค่ะ คือส่งให้ในโรงเรียนกันบอกว่า um a hundred reasons why แบบ to kill why อย่างเงี้ย
What?
กลุ่มเพื่อนสนิทของตัวเองอะค่ะ ที่อยู่ดีๆเลิกคุยกับเราก็คือวันหนึ่งเดินเข้ามา I was sitting on a bench จำได้แบบจำได้ขึ้นใจเลยก็คือนั่งอยู่คนเดียว เพราะว่าเพื่อนคือไม่คุยด้วยแล้ว ก็คืองงมาก แล้วเดินกันมาสี่คน
อ่าฮะ
แล้วก็เหมือนในหนังเลยคือพอพูดตอนนี้ คืออยากเอามาทำอยากมาทำละครมาก
Mean Girls อย่างเงี้ยเหรอ Mean Girls
คือเหมือนทำเป็นแบบ red scroll อะค่ะแล้วเปิดออกมา
อ่า
ยาวเอียดเลยแล้วเราก็งงว่า you มายืนอะไรตรงหน้าเรา you มาเปิด scroll ทำไม แล้วเขาก็แบบ these are the reasons why we hate you
โอ้โห
ตอนหนูแบบ
อย่างนั้นเลย
what แบบงงมากคือแบบ what is going on แล้วคือตอนนั้น คือตอนนี้เราอาจจะขำแต่ตอนนั้นคือน้ำตาจะไหลแล้ว น้ำตาเริ่มจะไหลแล้ว
เข้าใจเข้าใจ
คือมันอาจจะช็อกด้วยมั้งคะ
อือหือ
มันก็เลยทำตัวทำอะไรไม่ถูกก็เลยนั่งอยู่อย่างนั้น แต่สักพักนึงอะคือแบบเรา snatch the scroll เพราะว่าเห็นคุณครู
เออรับไม่ได้
เห็นคุณครูอยู่ตรงข้ามแบบ แล้วหนูก็เลย snatch หนูก็วิ่งวิ่งวิ่งจะมาหาครู นี่ก็วิ่ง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 ตามแย่งกันอยู่อย่างนั้นแย่งกันอยู่อย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไล่ตาม
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่แบบจำจำขึ้นใจเลยจำขึ้นใจ นี่ก็คือยกตัวอย่างนะคะ มันมีอีกแต่ว่าแต่อย่าเล่าเลย
เนี่ยก็เราแบบว่า ช่วงนั้นก็คงทำให้เครียดเหมือนกันแหละคืออยู่ในอยู่ในโรงเรียนแล้วก็ไม่อยากให้ใครเจอแบบนี้นะเดี๋ยวมันอันตราย
เครียดค่ะเครียดเครียดแล้วคือ ใช่หนูเป็น พี ที เอส ดี แล้วหนูก็เป็น depression หนักมากจนวันนี้หนูก็ยังกินยาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อือหือ เนาะถ้าเกิดไม่อยากพลาดความสนุกและไลฟ์สไตล์ของคนดังครับในรายการ Oneday with MATTHEW รีบเข้ามากด subscribe ที่ YouTube ของ Mono ยี่สิบเก้า กันนะครับ